สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้คณิตศาสตร์กับครูตู่กันเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะพามาเรียนรู้ความรู้เกี่ยวกับทศนิยมนะคะ โดยมาดูค่าประจำหลักและการเขียนทศนิยมในรูปกระจายกันค่ะ โดยนำแบบฝึกหัด สี่จุดหนึ่ง กไก่จากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ม หนึ่ง ของสสวทนะคะ มาเริ่มเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับหลักและค่าประจำหลักของทศนิยมนะคะ อย่างเช่นคุณครูกำหนดตัวอย่างนะคะ ตัวเลขนี้เวลาเราอ่านเราจะอ่านว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสี่ห้าหก นะคะ ข้างหน้าจุดอ่านตามค่าประจำหลักหน่วย สิบ ร้อยพันหมื่นแสนล้านนะคะ แต่หลังจุดทศนิยมให้อ่านเรียงตัวเป็นตัวเลขเดี่ยวนะคะ สี่ ห้า หก แบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการอ่านทศนิยมนะคะ ทีนี้แต่ละทศนิยมเขาจะมีสามส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนประกอบของทศนิยมก็จะมีจุดตัวนี้นะคะ แสดงการเป็นทศนิยม ข้างหลังจุดก็จะเริ่มนับหลักนะคะ แต่เดิมในระดับประถมและจำนวนเต็มเราจะเริ่มนับหลักจากหน้าจุดนะคะ ตัวนี้คือหลักหน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น แสนล้านไปเรื่อยๆนะคะ ข้างหน้า ทีนี้พอเริ่มดูหลังจุด ก็จะเริ่มนับหลักแรก เราเรียกเขาว่าหลักส่วนสิบนะคะ ต่อจากส่วนสิบก็จะเป็นส่วนร้อย ส่วนพัน ส่วนหมื่น ส่วนแสน ส่วนล้านนะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งของหลักส่วนสิบก็คือทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ หลักส่วนร้อยก็จะเป็นทศนิยมตำแหน่งที่สองนะคะ ซึ่งชื่อหลักของเขาก็จะเป็นหลักส่วนสิบ หลักส่วนร้อย หลักส่วนพัน หลักส่วนหมื่นไปเรื่อยๆนะคะ คราวนี้เราจะต้องรู้สองคำนะคะ หนึ่งคือหลักนะคะ ชื่อหลัก ก็จะมีหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพันนะคะ หน้าจุด แล้วก็หลักส่วนสิบ หลักส่วนร้อย หลักส่วนพัน หลักส่วนหมื่นนะคะ อันนี้คือชื่อหลักนะคะ ต่อไป นอกจากชื่อหลักแล้ว เราต้องรู้คำว่าค่าประจำหลักนะคะ ค่าประจำหลัก หลักหน่วยก็จะมีค่าประจำหลักเป็นหนึ่ง สิบ ก็จะมีค่าประจำหลักเป็นสิบ ร้อยก็จะมีค่าประจำหลักเป็นร้อยนะคะ หนึ่งร้อย อ่า ทีนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับทศนิยมมาแล้วนะคะ เราก็เลย นำความรู้ทศนิยมนั้นมาประยุกต์ใช้ในการเขียนค่าประจำหลักนะคะ จากเดิมที่เราเคยจำหลักสิบคือสิบหลักร้อยคือหนึ่งร้อยหลักพันคือหนึ่งพันเราก็มาเปลี่ยนเป็นในรูปของเลขยกกำลังนะคะ ต่อไปหลักพันก็จะมีค่าประจำหลักเป็น หนึ่งพัน ใช่ไหมคะ ถ้าเขียนเป็นเลขยกกำลังก็จะเป็นอะไรคะ สิบยกกำลังสามแบบนี้นะคะ ต่อไปค่าประจำหลักนะคะ ตัวนี้คือค่าประจำหลัก มาดูค่าประจำหลักของทศนิยมบ้างนะคะ หลักแรกทางขวาเรียกว่าหลักส่วนสิบมีค่าประจำหลักคือหนึ่งส่วนสิบนะคะ หลักส่วนร้อยก็จะมีค่าประจำหลักเป็นหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยนะคะ ซึ่งหนึ่งร้อยเขียนเป็นเลขยกกำลังก็คือสิบยกกำลังสองนะคะ ดังนั้นถ้าเราเขียนค่าประจำหลักในรูปของทศนิยมนะคะ ในรูปของเลขยกกำลังก็จะเป็นหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสองนะคะ หลักส่วนพันก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนหนึ่งพันนะคะ โดยเปลี่ยนส่วนพันนี้เป็นเลขยกกำลังก็จะเป็นสิบยกกำลังสามนะคะ ดังนั้นค่าประจำหลักของหลักส่วนพันก็จะเป็นหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสามนะคะ แล้วถ้าคุณครูมีตำแหน่งที่สี่มาถามว่าค่าประจำหลักเขาควรจะเป็นเท่าไหร่คะหนึ่งส่วนหนึ่งหมื่นเก่งมากค่ะหนึ่งส่วนหนึ่งหมื่นซึ่งหนึ่งหมื่นมีศูนย์อยู่กี่ตัวคะสี่ตัว ดังนั้นเวลาเป็นเลขยกกำลังเขาจะเป็นอะไรคะหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสี่เก่งมากค่ะ อันนี้ก็คือค่าประจำหลักของหลักส่วนหมื่นนั่นเองนะคะ ต่อมาถ้ามีหลักส่วนต่อไปอีกก็จะเป็นหลักส่วนแสนหลักส่วนล้านต่อไปเรื่อยๆก็จะเพิ่มจำนวนเลขศูนย์ของตัวส่วนลงเพิ่มขึ้นนะคะ ขณะเดียวกันถ้าเป็นหลักไปข้างหน้าก็เหมือนกันนะคะ ก็จะมีกำลังนักเรียนสังเกตตัวนี้จะเป็นกำลังบวกนะคะ ฝั่งนี้ถ้าเปลี่ยนเป็นสิบยกกำลังเขาจะเป็นกำลังลบ อันนี้ก็จะเป็นสิบกำลังลบหนึ่ง สิบกำลังลบสอง สิบกำลังลบสามนั่นเอง ซึ่งอยากให้กำลังเป็นบวกก็นำไปเขียนเป็นตัวส่วนจากที่เราเรียนสมบัติของเลขยกกำลังมานั่นเองนะคะ คราวนี้ในคลิปนี้เราจะเน้นกันที่การดูหลักค่าประจำหลักและมีอีกหนึ่งคำก็คือค่าของเลขแต่ละหลักนะคะ มีค่าคือค่าของเลขนั้นคูณกับค่าประจำหลักนั่นเองนะคะอ่าอย่างเช่นลองมาดูตัวอย่างแรกที่คุณครูถาม คุณครูมีตัวเลขมาให้ก็คือ หนึ่งพัน สองร้อยสามสิบสี่จุดห้าหกเจ็ดแปด นะคะ แล้วคุณครูก็สนใจเลขเจ็ดก็คือเลขเจ็ดตรงนี้นะคะ คุณครูถามว่าเจ็ดเนี่ยอยู่ในหลักอะไรคะ ดูแล้วเขาอยู่หลังจุดทศนิยม ดังนั้นเขาต้องขึ้นต้นด้วยคำว่าหลักส่วน ใช่ไหมคะ ส่วนแรกก็คือส่วนสิบ ต่อมาเป็นส่วนร้อย ต่อมาเป็นส่วนพัน แสดงว่าเจ็ดอยู่ในหลักอะไรคะ อยู่ในหลักส่วนพันนะคะ นักเรียนก็เขียนตอบลงไป ทีนี้อันนี้คือชื่อหลัก ถามว่ามีค่าประจำหลัก ค่าประจำหลักดูจากตารางนี้เลยนะคะ ค่าประจำหลักของหลักส่วนพันคืออะไรคะ หนึ่งส่วนสิบยกกำลังสามนะคะ แล้วเขาจะมีค่าเท่าไหร่นะคะ มีค่าก็เอาเลขคูณกับค่าประจำหลักก็คืออะไรคะ เจ็ดคูณกับหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสามนะคะ อันนี้ก็คือค่าของตัวเลขในหลักนั้นนะคะ หรือเขียนอีกอย่างหนึ่งก็คือเจ็ดส่วนพันนั่นเองนะคะ คราวนี้ต่อไปมาดูคำว่าการเขียนในรูปกระจายนะคะ การเขียนในรูปกระจายก็คือการเขียนเลขคูณกับค่าประจำหลัก แล้วก็เชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกนะคะ ตัวนี้คุณครูให้เลขมาคือ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดแปดสามห้า นะคะ ถ้าในระดับประถม นักเรียนจะเขียนเลขนี้ในรูปกระจายได้อะไรคะ นักเรียนก็จะเขียนว่า สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดแปดสามห้า เท่ากับอะไรคะ สี่ อยู่ในหลักร้อยมีค่า สี่ร้อย บวกกับ เก้า ในหลักสิบมีค่า เก้าสิบ บวกกับ เจ็ด ในหลักหน่วยมีค่า เจ็ด บวกกับ แปด อยู่ในหลักส่วนสิบมีค่า ศูนย์จุดแปด บวกกับ สาม ในหลักส่วนร้อยมีค่า ศูนย์จุดศูนย์สาม บวกกับ ห้า ในหลักส่วนพันมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ อันนี้คือตอนที่เราเขียนในรูปกระจายในระดับประถมใช่ไหมคะ ซึ่งตอนนี้ก็ถูกนะคะในการเขียนในรูปกระจาย แต่พอมัธยมเราได้เรียนเรื่องเลขยกกำลังนะคะ เขาก็อยากให้เราเขียนแบบดูยากขึ้นนิดนึงนะคะ โดยมาใช้เลขยกกำลัง เขียนนะคะ ตัวนี้ การกระจายของเราก็เลยสี่อยู่ในหลักร้อยก็เป็นสี่คูณร้อยเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ แต่เปลี่ยนจากร้อยมาเป็นรูปของเลขยกกำลังก็คือสิบยกกำลัง สองนะคะ อันนี้ก็แทนด้วยสี่คูณร้อยเดิมนะคะ ต่อไปเก้าอยู่ในหลักสิบ เก้าคูณค่าประจำหลักในหลักสิบก็คือสิบเฉยๆนะคะ ซึ่งก็มีค่าเท่ากับเก้าสิบนี้เองนะคะ เจ็ดอยู่ในหลักหน่วยค่าประจำหลักคือหนึ่งก็เจ็ดคูณกับหนึ่งนะคะ ต่อมาแปด อยู่ในหลักส่วนสิบก็คูณกับค่าประจำหลักก็คือหนึ่งส่วนสิบนะคะ ต่อไปที่สาม สามตัวนี้ อยู่ในหลักส่วนร้อยก็เป็นสามคูณกับค่าประจำหลักของหลักส่วนร้อยก็คือหนึ่งส่วน สิบยกกำลังสองนะคะ และตัวสุดท้ายห้าอยู่ในหลักส่วนพันก็จะมีค่าเท่ากับห้าคูณกับค่าประจำหลักก็คือหนึ่งส่วนหนึ่งพันหรือสิบยกกำลังสามนั่นเองนะคะ ดังนั้นเวลาที่นักเรียนทำแบบฝึกหัดจำรูปนี้เอาไว้นะคะ ถ้า เลขอยู่หน้าจุดก็จะคูณหลักหน่วยคูณด้วยหนึ่งหลักสิบคูณด้วยสิบหลักร้อยคูณด้วยสิบกำลังสองหลักพันคูณด้วยสิบยกกำลังสามต่อไปเรื่อยๆนะคะ แต่พอตัวหลังนะคะทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งก็จะเป็นคูณด้วยหนึ่งส่วนสิบ นะคะตำแหน่งที่สองหรือเราเรียกว่าหลักส่วนร้อยก็จะเป็นคูณด้วยหนึ่งส่วนสิบกำลังสองหลักส่วนพันก็จะเป็นหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสามส่วนหมื่นก็จะเป็นส่วนสิบยกกำลังสี่ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ อ่าลองมาทำแบบฝึกหัดเพื่อเพิ่มความเข้าใจกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งจากจำนวนที่เขากำหนดให้เราต่อไปนี้ ให้เขียนอยู่ในรูปกระจายนะคะ ตัวนี้ ศูนย์จุดสามห้า นะคะศูนย์ก็มีค่าศูนย์จะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้นะคะ สามตัวนี้อยู่ในหลักส่วนสิบนะคะเด็กก็จะเขียนว่าอะไรคะ เริ่มต้นจากสามอยู่ในหลักส่วนสิบมีค่าเท่ากับสามคูณอะไรคะ หนึ่งส่วนสิบนะคะแล้วก็อะไรเอ่ยเชื่อมกันด้วยเครื่องหมายบวกนะคะการเขียนในรูปกระจาย ต่อไปห้าตัวที่สองอยู่ในหลักอะไรคะ ส่วนร้อยก็คือคูณด้วยหนึ่งส่วนสิบยกกำลัง สองนั่นเองนะคะถ้าจำตัวนี้ไม่ได้ให้นักเรียนย้อนไปดูที่ตารางนะคะตัวนี้ตารางนี้ นะคะเขียนไว้เลยหรือจำให้ดีถ้าจำไม่ได้ก็ย้อนกลับมาดูนะคะเดี๋ยวทำบ่อยๆหนูก็จะคล่องเอง อ่ะตอนนี้ก็จบข้อที่หนึ่งนะคะต่อไปข้อที่สอง ศูนย์ จุดศูนย์แปด นะคะ ตัวนี้ศูนย์เขียนหรือไม่เขียนก็ได้จะเขียนศูนย์บวกศูนย์ก็ได้นะคะแล้วก็บวกกับอีกแปด คูณกับ แปดอยู่ในหลักส่วนร้อยก็จะเป็นหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยหรือหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสองนั่นเองนะคะ ข้อที่สามนะคะ ศูนย์จุดสองศูนย์สี่ สองตัวแรกอยู่ในหลัก ส่วนสิบเก่งมากก็จะมีค่าเท่ากับเลขนั้นคูณค่าประจำหลักสองคูณกับหนึ่งส่วน สิบนะคะ ตัวที่สองจะบวกกับศูนย์หรือไม่บวกก็ได้ถูกทั้งสองวิธีนะคะ บวกกับศูนย์ก็ได้ตัวเดิมดังนั้นไม่เขียนก็ได้นะคะมาเขียนหลักสุดท้ายเลยสี่อยู่ในหลักส่วน พันเก่งมาก ก็จะบวกด้วยสี่เลขนั้นคูณกับค่าประจำหลักก็คือหนึ่งส่วน หนึ่งพัน หรือสิบยกกำลังสามนั่นเอง นะคะ ต่อไปข้อที่สี่ แปดสิบเจ็ดจุดศูนย์สาม แปดสิบกับอีกเจ็ด แปดอยู่ในหลักสิบก็มีค่าเท่ากับแปดคูณ สิบนะคะ บวกกับ เจ็ดอยู่ในหลักหน่วยก็คือเจ็ดคูณค่าประจำหลักหลักหน่วยคือหนึ่งนะคะ บวกกับศูนย์ นะคะ ไม่เขียนก็ได้แล้วก็บวกกับ ศูนย์จุดศูนย์สาม สามอยู่ในหลัก ส่วนร้อยก็จะเป็นสามคูณกับค่าประจำหลักคือหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยหรือหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสองนั่นเอง นะคะ ต่อไปข้อที่ห้า สิบหกจุดหนึ่งสองสี่นะคะสิบหก ก็คืออะไรคะ มี หลักสิบคือหนึ่งสิบนะคะก็จะเป็นหนึ่งคูณกับสิบนะคะ ต่อไป บวกกับอีกหกในหลักหน่วยก็คือหกคูณกับ หนึ่งค่าประจำหลักในหลักหน่วย บวกกับหนึ่งในหลักส่วนสิบก็จะได้อะไรคะ หนึ่งคูณหนึ่งส่วนสิบนะคะ ต่อมาบวกด้วยสองในหลักส่วนร้อยก็จะเป็นบวกด้วยสองคูณหนึ่งส่วนร้อยหรือหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสองนั่นเองนะคะ บวกกับสี่อยู่ในหลักส่วนพันก็จะเป็นสี่คูณหนึ่งส่วนหนึ่งพันหรือหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสามนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่หก เก้าสิบจุดหกเจ็ดศูนย์ห้า เก้าสิบ มีเก้าอยู่ในหลักสิบก็มีค่าเท่ากับเก้าคูณค่าประจำหลักก็คือเก้าคูณสิบนะคะ บวกกับศูนย์ไม่มีค่าบวกไปก็ได้เท่าเดิมไม่เขียนก็ได้นะคะ หรือเขียนก็ได้ถูกทั้งสองแบบ ต่อไปหลักแรกหลังจุดคือหลักส่วนสิบก็จะบวกด้วยอะไรคะ หกคูณหนึ่งส่วนสิบ บวกกับเจ็ดในหลักส่วนร้อยก็จะเป็นอะไรคะ เจ็ดคูณหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยนะคะ บวกกับศูนย์และบวกกับห้าในหลักส่วนหมื่นนะคะ หนูนับดูส่วนสิบส่วนร้อยส่วนพันส่วนหมื่นส่วนหมื่นก็จะเป็นหนึ่งส่วนหนึ่งหมื่นหรือหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสี่นะคะ อ่ะตอนนี้คุณครูขออนุญาตแก้เป็นเลขยกกำลังนะคะ เป็นสิบยกกำลังสองอ่ะอันนี้ก็เป็นสิบยกกำลังสี่นะคะ อันนี้ก็คือการเขียนทศนิยมในรูปกระจายนะคะ โดยเชื่อมโยงความรู้เรื่องเลขยกกำลังมาใช้ด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่สอง จงหาว่าแปดในแต่ละข้อต่อไปนี้มีค่าประจำหลักเท่าไหร่นะคะ นักเรียนต้องต้องระวังคำนี้นะคะ ถามค่าประจำหลักหรือถามว่ามีค่าเท่าไหร่นะคะ ถ้าค่าประจำหลักนักเรียนจะต้องตอบตามช่องตารางนี้นะคะ เนี่ยค่าประจำหลัก หลักส่วนหมื่นก็จะเป็นหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสี่แบบนี้นะคะ หลักสิบก็จะมีค่าประจำหลักเป็นสิบหลักร้อยก็มีค่าประจำหลักเป็นสิบยกกำลังสองหรือหนึ่งร้อยอย่างนี้นะคะ อันนี้คือค่าประจำหลัก แต่ถ้าถามว่ามีค่าเท่าไหร่นะคะ ต้องเอาเลขในหลักนั้นคูณค่าประจำหลักก็จะได้ค่าของเลขในหลักนั้นนะคะ ต้องระวังอ่านโจทย์ดีๆนะคะ ดังนั้นข้อนี้ถามค่าประจำหลักนะคะ ไม่ได้ถามว่าแปดมีค่าเท่าไหร่ อ่า เรามาดูข้อที่หนึ่ง แปดในข้อที่หนึ่งอยู่หลักอะไรคะ หลักสิบ หลักสิบมีค่าประจำหลักเท่าไหร่คะ สิบนะคะ ดังนั้นข้อหนึ่งก็ตอบอะไรคะ สิบนั่นเองนะคะ ค่าประจำหลัก ข้อสองล่ะคะ แปดอยู่ในหลักส่วนร้อยนะคะ ค่าประจำหลักก็จะเป็นเท่าไหร่คะ ขออนุญาตใช้ลูกศรละกันแปดก็จะมีค่าประจำหลักเป็น หนึ่งส่วนหนึ่งร้อยหรือหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสองนั่นเองนะคะ ข้อสาม หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดแปด แปดอยู่ในหลักส่วนสิบมีค่าประจำหลักเป็นเท่าไหร่คะ หนึ่งส่วนสิบนั่นเอง นะคะ ข้อที่สี่ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ดแปด แปดอยู่ในหลักส่วนพันมีค่าประจำหลักเท่าไหร่คะ หนึ่งส่วนหนึ่งพันหรือสิบยกกำลังสาม นะคะ ต่อไปข้อห้า สิบแปดจุดศูนย์สี่ แปดอยู่ในหลักหน่วยมีค่าประจำหลักเท่าไหร่คะ หนึ่งเก่งมากค่ะ ข้อที่หก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่แปดสาม แปดอยู่ในหลักส่วนอะไรเอ่ยนับดูสิ ส่วนสิบส่วนร้อยส่วนพันส่วนหมื่นมีค่าประจำหลักเท่าไหร่คะ หนึ่งส่วนสิบยกกำลังสี่นั่นเองนะคะ ต่อไป จงหาว่าเจ็ดในแต่ละข้อต่อไปนี้มีค่าประจำหลักเท่าไหร่ นะคะ ข้อที่หนึ่ง อันนี้ถาม อ่าตัวนี้คุณครู จดผิดนะคะ ต่อไปนี้มีค่านะคะข้อนี้ถามมีค่าเท่าไหร่ อ่าดังนั้นเราจะต้องหาจากเลขคูณกับค่าประจำหลักนะคะ ข้อที่หนึ่งบอกว่า หนึ่งจุดเจ็ดสี่ นะคะเจ็ดต่อไปนี้มีค่าเท่าไหร่เจ็ดอยู่ในหลัก ส่วนสิบก็จะมีค่าเท่ากับเจ็ดคูณกับอะไรคะหนึ่งส่วนสิบนะคะจะเขียนแบบไหนก็ได้จะเขียนเจ็ดคูณหนึ่งส่วนสิบนะคะหรือ จะเขียนว่าเจ็ดส่วนสิบนะคะหรือ ใครจะเขียนเป็นทศนิยมคือ ศูนย์จุดเจ็ด ก็ได้นะคะเขียนได้ทั้งสามรูปแบบ ต่อไปข้อที่สอง เจ็ดอยู่หลักส่วนพันนะคะนักเรียนจะเขียนรูปแบบไหนก็ได้ถ้าเขียนรูปแบบที่หนึ่งก็จะเป็นเจ็ดคูณหนึ่งส่วน สิบยกกำลังสาม หรือจะเขียนอีกแบบหนึ่งคือเจ็ดส่วนหนึ่งพัน หรือจะเขียนอีกแบบหนึ่งคืออะไรคะ เจ็ด ตัวนี้อยู่ในหลักส่วนพันก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด แบบนี้ก็ได้นะคะ อีกแบบหนึ่งล่ะคะ ตัวนี้ไม่เขียนแบบนี้เขียนแบบอีกแบบหนึ่ง ก็คือเลขยกกำลังเจ็ดส่วนสิบยกกำลังสี่แบบนี้ก็ได้นะคะเขียนได้หลายรูปแบบนะคะต่อไปคุณครูจะขอ ยึดแบบเดียวก่อนนะคะนักเรียนจะสามารถเขียนได้ หลายแบบเลยคุณครูจะขออนุญาตใช้ ตัวที่เป็นส่วนแล้วก็เป็นเลขยกกำลังเลยเนาะ ข้อที่สาม เจ็ดอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่าไหร่คะ มีค่าเป็น เจ็ด เฉยๆนะคะ ข้อที่สี่ สองจุดศูนย์เจ็ดห้าสี่ เจ็ด อยู่ในหลักส่วนร้อยมีค่าเท่าไหร่คะ เจ็ด ส่วน หนึ่งร้อย หรือ สิบ ยกกำลังสองนะคะ ต่อไป เจ็ด อยู่ในหลัก สิบ มีค่าเป็นอะไรคะ เจ็ด สิบ นะคะ ตัวนี้ อยู่ในหลักอะไรเอ่ย ส่วนสิบ ส่วนร้อย ส่วนพัน ส่วนหมื่น ส่วนแสน ก็จะมีค่าเท่ากับ เจ็ด ส่วน หนึ่งแสน นะคะ อ่า เขียนขยายไว้ก่อนก็ได้ อ่า เจ็ด ส่วนหนึ่งแสน เจ็ด ส่วนสิบ ยกกำลัง ห้า นั่นเองนะคะ อ่า หรือใครอยากจะเขียนเป็นทศนิยมแถมไปอีก ทศนิยมนี้มีอยู่แล้วนะคะ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะคะ ดังนั้นเอาสองแบบก็พอ ต่อไปข้อที่สี่ จงเขียนแทนจำนวนต่อไปนี้ในรูปทศนิยมนะคะ หนึ่งคูณหนึ่งส่วนสิบ มีค่าเท่าไหร่คะ ศูนย์จุดหนึ่ง นั่นเองนะคะ คิดไว้ สองคูณหนึ่งส่วนร้อย หลักส่วนร้อยเป็นสอง แสดงว่าเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง สี่คูณหนึ่งส่วนพัน สามตำแหน่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ นะคะ จับบวกกันก็จะได้อะไรคะ ศูนย์จุด ตำแหน่งที่หนึ่งเป็นเลขหนึ่ง ตำแหน่งที่สองเป็นเลขสอง ตำแหน่งที่สามเป็นเลขสี่นะคะ ศูนย์จุดหนึ่งสองสี่ ต่อไปข้อที่สอง เลขเต็มคือสี่นะคะ จุด อ่ะ หนึ่งส่วนสิบ ไม่มี แสดงว่าเป็นเลขศูนย์ อันนี้ หนึ่งส่วนสิบกำลังสอง เป็นหลักส่วนร้อย เป็นเลขหนึ่งนะคะ ต่อไป หนึ่งส่วนสิบกำลังสาม เป็นหลักส่วนพัน คือเลขสาม หนึ่งส่วนสิบกำลังสี่ เป็นหลักส่วน หมื่น คือเลขห้านะคะ คำตอบก็จะเป็น สี่จุดศูนย์หนึ่งสามห้า นะคะ ต่อไปดูกำลังดีๆนะคะ อ่า ตัวนี้ สี่คูณหนึ่งส่วนสิบกำลังสอง ก็คือหลักส่วนร้อยใช่ไหมคะ แสดงว่า หลักหน่วยคือศูนย์ หลักส่วนสิบคือศูนย์ หลักส่วนร้อยคือ สี่ หลักส่วนพันคือ ห้า และ ต่อไป หายไปกี่ตัวคะ หายไปสิบกำลังสี่และกำลังห้าแสดงว่าสิบยกกำลังสี่และสิบยกกำลังห้าตัวเนี้ยที่เป็นหนึ่งส่วนเนี่ย ต้องเป็นเลขศูนย์นะคะนักเรียนก็เติมศูนย์ไปสองตำแหน่ง นะคะ อันนี้ส่วนสิบส่วนร้อยส่วนพันส่วนหมื่นส่วนแสนเป็นศูนย์แล้วก็ส่วนล้านเป็นหนึ่ง นะคะคำตอบก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ เขามีอยู่ทั้งหมดเป็นหลักส่วนด้วยสิบยกกำลังหกแสดงว่าทศนิยมต้องมีหกตำแหน่งนะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะสามคูณหนึ่งส่วนสิบนะคะแสดงว่าหลักหน่วยเป็นศูนย์ หลักส่วนสิบเป็นสามหลักส่วนร้อยไม่มีใส่ศูนย์ หลักส่วนพันคือเลข สอง ต่อไปหายอะไรไปคะ หายหนึ่งส่วนสิบกำลังสี่และหนึ่งส่วนสิบกำลังห้าแสดงว่าต้องมีศูนย์อีกสองตัว ต่อมาหลักส่วนล้านคือแปดเติมลงไปนะคะสูงสุดเป็นหนึ่งส่วนสิบกำลังหกแสดงว่าเป็นทศนิยมหกตำแหน่งนะคะคำตอบก็จะเป็น ศูนย์จุดสามศูนย์สองศูนย์ศูนย์แปด นะคะ ต่อไปข้อที่ห้า สามคูณสิบได้สามสิบนะคะ หลักหน่วยไม่มีเป็นเลขศูนย์ ใส่จุด สี่คูณหนึ่งส่วนสิบแสดงว่าเป็นหลักส่วนสิบคือเลขสี่ หนึ่งคูณหนึ่งส่วนสิบกำลังสี่หายอะไรไปคะ หายหนึ่งส่วนสิบกำลังสองและหนึ่งส่วนสิบกำลังสามแสดงว่าต้องเป็นเลขศูนย์ศูนย์ และตัวสุดท้ายตำแหน่งที่สี่คือเลขหนึ่งนั่นเองนะคะ ข้อหกข้อสุดท้ายนะคะเก้าคูณสิบกำลังสอง สิบกำลังสองคือหนึ่งร้อย เก้าคูณร้อยก็เป็นเก้าร้อยนะคะมีเลขเก้าอยู่ในหลักร้อย หลักสิบไม่มีนะคะแสดงว่าหลักสิบเป็นศูนย์ หลักหน่วย มีค่าประจำหลักเป็นหนึ่งนะคะคือเลขห้า ต่อไปสามคูณหนึ่งส่วนสิบแสดงว่าอยู่ในหลักส่วนสิบคือเลขสาม หายหนึ่งส่วนสิบกำลังสองไปแสดงว่าหลักส่วนร้อยเป็นศูนย์นะคะแล้วก็ปิดท้ายด้วยตำแหน่งที่สามคือหนึ่งอยู่ในหลักส่วนพันนะคะ สำหรับ การ เขียนในรูปกระจาย การดูหลักเลขและ ค่าประจำหลักรวมถึงค่าของเลขที่อยู่ในหลักนั้นก็จะประมาณนี้นะคะ ในม หนึ่ง ก็จะเพิ่ม วิธีการเขียนให้ ละเอียดขึ้นโดยประยุกต์ใช้เลขยกกำลังเข้ามาช่วยนะคะ ถ้านักเรียนเขียนแล้วดูแล้วยังงงๆอยู่ก็ พยายามไปทบทวนนะคะ เรื่องเลขยกกำลัง แล้วนักเรียนก็จะ เขียน ทำแล้วก็เข้าใจมากขึ้นนะคะ ก็ฝากไปพยายามทบทวนนะคะ เรื่องไหนที่เรารู้สึกว่าเราติดขัดก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติม นะคะ วันนี้คุณครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ถ้า ดูแล้วสงสัยก็สามารถสอบถามมาใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาตอบให้ นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่ช่องครูตู่ math ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ